จากที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้นะครับ เกี่ยวกับมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน ถ้าใครเจอแบบนี้นะครับ ให้ตั้งสติและปฏิบัติดังนี้ 1 นะครับ หลักๆก็คือไม่กดลิงก์ ไม่กดภาพที่คนแปลกหน้าส่งมาให้นะครับ เพื่อป้องกันภาพนั้นนะครับ คือลิงก์ไปยังแอปหรือเว็บอันตราย 2. วางสายและโทรติดต่อหน่วยงานคุยกับเจ้าหน้าที่เองโดยตรง เพราะมิจฉาชีพทราบข้อมูลของเราจากข้อมูลที่รั่วไหลทางออนไลน์นั่นเอง 3. โดยปกติแล้วเจ้าหน้าที่หน่วยงานจริงส่วนมากจะไม่รับโทรศัพท์ผ่านแอปไลน์ 4. สังเกตโล่ของหน่วยงานต้องผ่านการยืนยันตัวตน หรือบัญชีสีเขียว ซึ่งเป็นบัญชีทางการของหน่วยงานเท่านั้น หากเป็นโล่สีเทา คือบัญชีที่ยังไม่ยืนยันตัวตน และอีกข้อสังเกตจากธนาคารแห่งประเทศไทย 1. อย่าโหลดแอปนอก Official Store 2. อย่าแอดไลน์ตามที่ผู้โทรนั้นบอกคุณ 3. อย่าสแกนใบหน้าผ่านแอปที่ไม่รู้จัก หากสงสัยให้วางสายและโทรไปยังหน่วยงานที่แอบอ้างโดยตรงเท่านั้น